รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่น่าเจอเลยจริง ตายแหละ เรายังไม่เคยใช้ skill นี้ ฟ้าหมุน ไม่เคยเลย พี่ว่าไม่ใช่บอทแล้วล่ะไม่ใช่แล้ว ไอคนที่มีกรอบนั่นน่ะ แพ้แน่ พี่ว่าพี่แพ้แน่เลย เอาวะ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ยังไม่เคยใช้ฝาถังด้วย
A robot mouse is on site.
เอาเถอะไม่เคยเล่นไง เรายังไม่เคยเคลี้ยงถัง ฝาถังขยะ โอ้ยอมก็ได้วะ
A mouse is on site.
อยู่ดีๆก็เจอ
The mice have picked up some cheese.
ช่างมันเถอะ
The mice have picked up some cheese.
ก็แง่ล่ะ
The mice have picked up some cheese.
The mice have picked up some cheese.
ทำไมกูเล่นไม่เป็น ไม่เข้าใจ ได้ตัวแล้วได้ยังไงวะ
A mouse has been rescued.
เฮ้ย
The mice have picked up some cheese.
ลาก่อน
Mouse has been eliminated.
ได้ยังไงวะเนี่ย เอาจริงนะเราไม่เคยใช้ skill ฝาถัง ไม่เคยเลย เพิ่งจะเล่นครั้งแรกอะแหละแล้วเราไม่เคย <laughs> ไม่เคยเลย
Here, kitty, kitty.
ปืนเหรอ เอ้ย
Stop it. Get some help.
กูตาย ไม่เป็นไรได้เลย ยอมได้ มันไม่ใช่บอทอย่าเข้าใจผิด ชีส
They passed through a web of
เอาดิ คอมโบเลยนะ กี้อะไรนะ ใครทำกู
A mouse has been rescued.
โอ้ยกาผิดว่ะ โอ้ย แม่บ้านมูนวอล์กเหรอ ฮะ พวกกูไม่แกล้งหรอก ไอ้สัตว์นึกว่าชอบซีวอ กูนึกว่าชอบซีวอล์กเฮ้ย นี่แน่
A mouse has been rescued.
เฮ้ย นี่ไง คิดว่าหนีไม่พ้นหรอ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอครับ
A mouse has been eliminated.
ไปอีกหนึ่ง มาเลยสองตัวแล้วมามึงโดนแน่ บอกไม่มึงไม่ใช่คนแล้ว เออยัง
They pushed through two.
สวยได้ยังไงวะ สวยเฉยได้ไงก็ไม่รู้ รอดูรอดู เจ๋ง
Oh, you're pretty good.
ชนะมึงได้ยังไงอ่ะ แปลก
Oh, you're pretty good.
ใครเล่นกระทะไม่ใช่ดิ ใครเล่นฝาถังไม่ได้ก็แปลกแต่กูเพิ่งเล่นครั้งแรกโว้ย
You're done for, little mouse.
ดูดิ ใครมันจะดิ้นหลุดเดี๋ยวดู วิ อยู่ดีๆก็มีเซนส์เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ครับ เฮ้ย มาใครขยับ ใครขยับ
You're done for, little mouse.
ใครขยับตาย ใครขยับ มา
A mob has been eliminated.
ไหนใครทำกู นะ ใครทำกูนะ <laughs> เชี่ย เราทำไปได้ยังไงวะเนี่ย